เจ็ท ลี ยกทรัพย์สิน แปดพัน ล้านบาทให้เมียคนที่สองพร้อมลูกสาว เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้แฟนๆของซูเปอร์สตาร์ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ของเจ็ท ลี หรือหลี่เหลียนเจีย อดห่วงไม่ได้หลังเขามีปัญหาสุขภาพมาพักใหญ่ จนในวัย ห้าสิบหก ปี แต่ดูเหมือนแก่ตัว เหมือนคนอายุ เจ็ดสิบ จากภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูง และมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทสันหลัง ทำให้สุขภาพของเจ็ท ลีนั้นทรุดโทรมไปมาก และล่าสุดเจ็ท ลีบอกว่าเขาตัดสินใจยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับภรรยา ก็เพราะที่ผ่านมาเธอนั้นเสียสละเพื่อเขามามาก โดยเฉพาะช่วงที่เธอยังมีงาน หลี่จือภรรยาของเจ็ท ลีที่เป็นอดีตมิสเอเชีย ได้ตัดสินใจทิ้งงานในวงการบันเทิงที่ตอนนั้นก็มีไม่น้อย เพื่อมาคอยดูแลตัวของเขาทั้งในเรื่องงาน และเรื่องส่วนตัว นอกจากนั้นในมุมของเรื่องความรัก เจ็ท ลีก็ยังยอมรับว่าหลี่จือคือรักแท้ของเขา เจ็ท ลีบอกว่าเขาเคยรู้สึกชอบผู้หญิงคนอื่นมาบ้าง แต่เมื่อมาเจอหลี่จือ จึงได้เข้าใจว่าความรักที่แท้จริง คืออะไรนั่นเองล่ะค่ะ